สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายพินมีของเล่นมาเล่นใหม่อีกแล้ว อันนี้จะตายแล้วนะ วันนี้ได้มาทีแรกวันนั้นที่สวยๆอะใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเพราะความตนของยายพินนะจ๊ะ อันนี้จะบอกว่าถ้าเขาด่างเลยด่างเผือกเลยปุ๊บเนี่ยเขาจะตายง่ายจ้ะ จ้ะแบบเนี้ย ด่างเนี้ยตายง่าย เรียกฝักใบโพเนาะ ฝักใบโพ นี่ได้มาก่อน อันนี้ได้มาใหม่ อันนี้ นี่เพิ่งได้มาใหม่ เขาบอกว่าถ้าด่างอะก้านเขาจะเป็นสีเหลืองจ้ะ ถ้าด่างอย่างเงี้ยน่ะก้านจะเป็นสีเหลืองเผือกอย่างเงี้ยจะตายง่าย ถ้าไม่มีเขียวปนนะตายง่าย แต่ถ้าด่างอย่างเงี้ย ตัดทิ้งก่อน อันนี้ใบ ด่างอย่างเงี้ย ถ้าทั้งต้นด่างใบเดียวแบบเนี้ย แต่ดั้งแต่เดิมอีนี้แต่ดั้งแต่เดิมด่างอยู่นะด่างนิดหน่อย แล้วพอมาด่างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าด่างแท้จริงจ้ะด่างอย่างเงี้ยด่างอย่างเงี้ยมีเขียวปนอย่างเงี้ยเขาเจริญงอกงามไวจ้ะ อย่างเงี้ย ถ้ามีเขียวปนอ่ะจะโตง่าย แต่ถ้าด่างเผือกทั้งต้นอ่ะตายจ้ะตายสถานเดียว
เซียนพินไม้ด่าง
เซียนพินไม้ด่างลูกแซว ร้องน้ำตาตกมาตั้งนานแล้วจ้ะร้องให้เพราะไม้ด่างอะน้ำตาไหลเพราะไม้ด่างแต่ถ้าอย่างเงี้ยน่ะ พื้นเพไม่มีด่างเลยตั้งแต่ดั้งแต่เดิมไม่ด่างเลยเขียวเงี้ยแก่อย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยตัดทิ้งเลยจ้ะ แล้วมามีด่างตรงนี้ที่เดียวเนี่ย ให้เพื่อนๆสงสัยไว้ก่อนนะจ๊ะว่าไม้โดนทำยามาถ้าเราซื้อราคาถูกๆอะ
ไม่โดนหรอกเป็นอย่างนี้นะ
แต่นี้ไม่โดนหรอกอีนี้ของจริง <laughs> ลูกยายวินบอก แต่ว่าถ้าเกิดพื้นเพไม่มีด่างเลยแล้วมาด่างโดโดเดเดอย่างเงี้ยให้สงสัยไว้ก่อนนะถ้าเพื่อนๆซื้อในที่ที่สถานที่ที่ไว้ใจได้ก็ใช้ได้จ้ะแต่ถ้าเกิดได้มาในสถานที่ที่ไม่น่าไว้ใจเพื่อนๆก็ให้สงสัยไว้ก่อนแต่นี้ก็มีด่างนะเนี่ย ด่างนิดหน่อย เขาบอกว่าให้เราส่องจ้ะส่องจากด้านหลังใบจ้ะถ้าอีไหนด่างแล้วมันจะเห็นด่างบางใบบางจ้ะ แต่นี่มันก็น่าจะด่างนะส่องแล้วมันก็บางอยู่ เดี๋ยวลองอีนี้ที่ส่องอีนี้ที่ อ๋อจริงๆจ้ะนี่นี่อีนี้เป็นด่างหน่อยหนึ่งบางกว่าจ้ะนี่ นี่คงจะด่างจริงเนี่ยตรงนี้ด่างหน่อยหนึ่งส่องแล้วส่องแล้วเนี่ย เขาบอกให้เรามองลอดไปจากข้างล่างจ้ะถ้ามันบางกว่าแสดงว่ามันด่างจริงจ้ะถ้าเกิดมันทำยามองแล้วมันจะเสมอกันจ้ะ จริงเปล่าไม่รู้นะ พูดไปเนี่ย เบียนเนี่ยเขาฟังเขาพูดมาเขาพูดต่อเขาบอกใครไหนไม่ด่างตัดทิ้งไป อีนี้วิธีขยายพันธุ์เลยอีนี้ไม่ได้ด่างนะอีนี้อยู่ในบ้านมาตั้งนานแล้ว เก็บมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เขาทิ้งไว้ข้างทางเนี่ย ก็เลยเก็บมาวิธีขยายพันธุ์จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าไม่ยากเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ตายลูกชายยายพินแซวอีกแล้ว เดี๋ยวก็ตายยายพินทำตายหมดเนี่ยต้นไม้เนี่ย โธ่เสียนพินทุกอย่างไม่ต้องกลัวรอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไปทันเป็นกองอ่ะเนี่ย ใส่ได้หนึ่งต้นแต่ขอบอกว่าที่ทำเล่นเนี่ยไม่ใช่ด่างนะต้นนี้เขียวนะ มันไม่มีราคาจ้ะถึงกล้ามาเล่นจ้ะถ้าของดีไม่กล้าหรอก ให้ดูเฉยๆว่ากวักเนี้ย กวักเนี้ยเขาขยายพันธุ์กันแบบนี้จ้ะ ไอ้นี้ นี่เอานี้เลย อึ๊บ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 มีดกายสิทธิ์มีด คาถามีดอันเล่มนี้ยายพินปลุกเสกมาอย่างดีจ้ะ อึ๊บนี่จ้ะได้จึ๊บแค่นี้ได้ละ ที่ขยายฝักด่างนะจ๊ะ อันนี้คือเขียวนะเขียวแท้นะไม่ใช่ด่างนะเดี๋ยวด่างเดี๋ยวเพื่อนๆจะคอมเมนต์มาด่าอีกว่าแกทะลึ่งอะไรไม่เข้าเรื่องอีนี้ด่างเก็บมาจากของที่บ้านจ้ะทิ้งไว้ตั้งนานแล้วจนจะตายแล้วพอดีไม้มีราคาก็เลยไปเก็บมาไอ้นี้จ้ะ ไม่ต้องไม่เสียดายจ้ะหั่นเหมือนหั่นเผือกหั่นมันเลยจ้ะ เดี๋ยวเขามีลูกตาเขาแตกขึ้นมาเองถ้าไม่แตกก็ตายจ้ะมีอยู่สองอย่างจ้ะ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แค่นี้พอแล้วเนาะ ไอ้จักหน่อย พอไหม พอแค่นี้พอ ลูกบอกพอลูกบอกแม่อย่านะ จะตายหมดแต่จะไม่มีพันธุ์ ด่างน้อยโตไว ถ้าด่างมากๆเลยโตช้าอาจจะตายได้จ้ะ จิ๊บนี่ ไปก่อน อีก7 วันมาเจอกันจ้ะ เน่าหรือรอดรอดหรือเน่าเราทดลองนะจ๊ะไม่ใช่เคยทำนะเนี่ยครั้งแรกนะนี่คือการทดลองนะจ๊ะ พอแค่นี้ เนี่ยเสร็จแล้วก็นี่เลยจ้ะวางจ้ะ วางไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยว แห้งแล้วเดี๋ยวพอรอน้องขึ้นแล้วเราค่อยเอาไปปลูกอีกทีหนึ่ง ทำไว้ก่อนจ้ะ นี่ก็ไปใส่ตู้อบไป วิธีทำฝักใบโพ
ไม่บอกแม่มันนะ
อ๋อผู้ลงก็ดินหน่อมาไวมากเลย
ดีไหนนะ เอาที่ออกทำไงดี
ค่อยๆกระเดกกระเดกเทเทเทวันนั้นที่ยายพินเอาผ้ารองแล้วน้ำมันไม่ลุไม่ทะลุไง
เอ๋ มันก็จะคว่ำมาดิ เอาไง โอ้ยอะไรลาก
เฮ้ย วันนั้นที่ยายพินรื้อดูไม่มีไข่ตอนนี้ไม่ได้รื้อไข่
เอาไงเอาไงดีเอาไงดีมาเลยไง
มาเลย
ตอนนี้ยายพินไม่ได้รื้อว่ามีไข่หรือเปล่าโอ้โห
เออแค่นี้แหละปล่อยมัน
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ ปล่อยมัน
ไปดิ
นี่ไงนี่เอาโปรดามายอดด่วนเลยเนี่ย
ด้วง
แค่นี้นะ
ระวังเลยดะกระดาษไอ้
ก็รู้
ลงดินน่ะ
เรียบร้อย
นี่เดี๋ยวโดนหลอกมันหลอกไหนแล้วไปไหนแล้ว
พอเคลียร์หักไปแล้วมั้ง
ยังไม่ได้เขียนยังไม่เขียนเลย
ใครหักก็ไปมือหักเลย
ดูดิ
เดี๋ยวดิ
ไปโคนนี่เนี่ย ดูดิ
ตรงนี้ที่วันนั้นยายพินปลูกกระดาษด่างไว้แล้วว่าเผื่อจะขายขุดขายได้ขุดง่ายๆ
หักไปแล้วมั้ง
เฮ้ยนั่นไงแหลมๆอ่ะ
ไหนนี่ป่ะ
ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่หน่อละมั้งเมื่อกี้เนี้ย หาว่าหน่อ
เนี่ย เขียวอะไรวะ ตายคืออะไรอ่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันเมื่อกี้นี้หรือไม่ใช่หน่อ
เมื่อกี้มันใช่หน่อไม่หน่อเลย
โอ้โห
ล้อเล่นเลยนะพาสะเทือนอีกแล้ว
อ้าวไปไหนวะ
พาใจแป้วอีก
มันมีไม่รู้ไง
หักไปแล้ว
ทำป่ะ
ที่จะพินปลูกกระดาษด่างแล้วผ้ารองไว้วันนั้นนะ
ไม่ใช่หรอวะ
ไม่ใช่เดนอรักอันเขียวๆเมื่อกี้นี่เนี่ย
ใช่ หายไปไหน
ในเดือน
ใจเดือนกินไปแล้วมั้งเมื่อกี้เนี้ย
เดี๋ยวได้นะขอไปเลย
ก็ไปแล้ว
ก็ได้ไหม ไม่ซีเรียส เลยพันอย่างเงี้ย
โอ้ขนาดดินลงไปเยอะแล้วยังไม่สูงกว่านี่ นี่ก็ขึ้นเลยนะ
อ่ะ เอาผ้ารองแล้วน้ำมันซึมไม่ได้จ้ะอันตรายเดี๋ยวเน่า
ขนาดเราดินกบไปตั้งเยอะยัง แต่นี่เราลงไม่ลองล่างหมดนะ
จะเอาหลักมันปักให้แน่น นิ้วขวางอีกแล้ว ตัดมือทิ้งได้ให้ดู
โปรดามายอดมันด้วย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นี่
ดูแล้วตรงนี้แล้วอันนี้ขึ้นเดี๋ยวหยอดเลย อันนี้ขึ้นไงดียกคนละดินจะขึ้นไหมเนี่ย ขยะแล้วขยะก็ขยะกันคนละสองเลย เดี๋ยวเอาดีนะ
จัด
แต่แรกกะว่าจะขายถอนทุนมาคิดมาคิดไปไม่ขายแล้ว
น้ำมันแฉะเกินนะ
น้ำแช่
น้ำมันแฉะเกินแล้วไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
เอาที่เอาดินมา ใส่
ขี้งัวใส่ก้นไหม
น้ำ
เนี่ยขี้งัวแช่น้ำไปแล้วเนี่ย
ไม่เอามัน
นี่ไง
นี่วางไว้ก่อน
อันนี้แค่ขี้งัวที่ว่าแช่น้ำไว้นานๆนะจ๊ะขี้งัวใหม่ๆไม่ได้นะจ๊ะ
นี่เอาที่ เกี่ยไปหน่อย
ขี้งัวใหม่ๆจะร้อนจ้ะ
โหน้ำอยู่หัวก้นบาน
น้ำมันเยอะเกิน เน่าหมดนะ
คิดถูกแล้วเนี่ย นี่เก๋นี่ไปเสมอดิ ไม่ได้ไปทั่วๆเออ คิดถูกแล้วเนี่ย ทำ
ตอนแรกยายพินกะว่าฉลาดแล้วเอาไอ้นี่ใส่ลงไปเอาผ้ารอง
มันไม่ช้ำแบบนี้หรอก
โอ้โหลากขาวโบ๊ะเลยลากเดินขาวลากใหม่คืนขาวโบ๊ะเลย
เฮ้ยไหลไม่ออกต้องลิไหลออกวะน่ะ
ไม่ออก
เอาไหมเอา
อ่ะออกดิดันไปเลยดันไป ดัน แค่หัวไปเดี๋ยวพอแค่นั้นแหละ พอ เรียบร้อย
เกือบไป เกือบไปยายพินเกือบจะสูญเงินอีกแล้ว
15,000
เกือบจะทำเงินหมื่นหล่นหายอีกแล้ว
ชุ่มทั้งเลยละ
มันแฉะเกินไป
แค่เกิน
เพราะเราไม่ไอ้นี่เราไม่ได้ศึกษาไง ได้มาก็อยากปลูกเลยอยากทำ
อยากต้องศึกษามั่งจะทำอะไรของแพง อยากอย่างเดียวไม่ได้หรอก อยากแล้วมันจะไม่ได้อะไร